1,500 กระป๋อง มันช่างยาวนานเหลือเกิน ผมนั่งฟาร์มมงกุฎเพื่อที่จะได้อาหารแมว 30 กระป๋องมาไว้ในครอบครอง 1,500 กระป๋อง การเปิดกาชาในวันนี้นอกจาก Battle Pass แล้ว ผมไม่ได้เติมตังค์เลยนะเว้ย 1,500 กระป๋องเนี่ยมาจากการเล่นด่าน Story of Legend แล้วก็ด่านอื่นๆอีก ฟาร์มเหนื่อยมากเคลียร์มงกุฎ2ดาวเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ 2 ด่าน สาเหตุที่ผมฟาร์มน่ะเหรอ ใช่ทุกคนคิดถูกแล้ว ไม่ใช่เพราะว่าการันตี Uber 100%แต่เพราะว่าผมไม่มีตังค์เติม ภูมิใจในคำพูดตัวเอง 1,500 กระป๋องจะเปิดได้ 11 ครั้ง ซึ่งจะการันตี Uber 100% 1 ตัวเว้ย แต่ว่าอาจจะได้ Uber มากกว่า 1 ตัวก็ได้ ซึ่งผมจะเปิดตู้นี้สำหรับ Uber ที่ผมอยากได้จะเป็นตัวอะไรก็ได้ทั้งนั้น ยกเว้น 08 กูนั่งฟาร์มมาทำไมนะกูได้ 08 เอาแหละ 1,500 กระป๋อง จัดไปเฮ้ยตื่นเต้นวะ <laughs> ไม่ได้เติมตังค์เลย อะไรเนี่ย super rare ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ มิสโตะ คาซึรากิ อาซึกะ เนิร์ดแคทโอเค ตัวนี้ตีบวก ซาลอน คาล็อก บิชอป แม่มด ว่ายน้ำ ซูชิ เดี๋ยวนะจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เครื่องปิ้งขนมปัง อะไรเอ่ย Moon Operator แล้วก็มีตั๋วทอง 3 ใบจัดไป โอ้ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลย <laughs> ขาล็อก อยากได้อาซึกะแคสเลีย จูเลียตใบสุดท้าย ซาลอน Moon Operator จะ slow สีแดงแล้วก็ซอมบี้ รู้สึกธรรมดาจังเลย ไหน ๆ ก็ได้มาแล้วจัดไปเลย ร่างหนึ่งจะ slow เอเลี่ยนแล้วก็สีแดงมี zombie killer โจมตีเป็น area ส่วนร่าง 2 นั้น เหมือนเดิมทุกประการ Final Battle EY Unit 13 สำหรับด่านนี้จะการันตีว่าจะได้ตั๋วแมวหนึ่ง
เกลือข้าได้กินเกลือ เกลือเน่า
เดี๋ยวใจเย็นนะ เกลือมันเน่าไม่ได้
ทำไมข้าถึงได้กินเกลืออยู่แถวนี้กันนะ นอกจากเกลือแล้วยังได้กินบูดบูดเกลือเน่า
เฮ้ย ก็บอกแล้วไงว่าเกลือมันเน่าไม่ได้เว้ย เอ๊ะ หรือว่าเกลือเน่าได้วะ <laughs> เอ้ย อาจจะไม่เกลือก็ได้ Moon Operator อาจจะโหดก็ได้ทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู Moon Operator ร่างหนึ่งก่อน ปีบปีบปีบพวกเราจะทำการกำจัด Unit 13
อย่านะ อย่าเข้าใกล้ข้า ข้าไม่อยากจะได้กินเกลือ เกลือที่นี่มันช่างเหม็นมันช่างบูด ถอยออกไปซะไอ้เจ้าพวกเกลือชั้นต่ำ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเกลือมีชั้นต่ำด้วยเหรอเนี่ย <laughs> นีโอไปหนึ่งที โดนหรือเปล่า โอ้โห ปืนใหญ่นีโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองผมไร้ประโยชน์ เมื่ออยู่ต่อหน้า Unit 13 แล้ว Unit 13 มันโจมตีอย่างไงวะเนี่ยสำหรับมิสกะนั้นจะ slow เอเลี่ยนเจาะ barrier โอเคมาพร้อมลุย เปิด speed ได้เพราะผมมั่นใจว่าชนะอย่างแน่นอน unit 13 เนี่ยเวลาที่โจมตีแล้วเนี่ยจะเป็นแบบ mini Zerg ด้วยนะ Zerg เล็กๆ Zerg เล็กกับ Zerg ใหญ่นี่มันต่างกันไงวะมันก็เป็น Zerg แนวตั้งเหมือนกันนะมันจะมีตัวที่แบบบินพ้น Zerg เหรอหรือว่ามันเป็นเรื่องของระยะเวลาหรือว่า damage อ่ะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยสิ เป่าตรงหนึ่งทีแล้วก็ปล่อยมาลิป่ะแมวเหล็กป่ะนิโอไปหนึ่งที เรียบร้อยเป็นไงเล่าอย่างเถื่อนมาดูกันว่า Moon Operator เนี่ยจะโจมตีแบบไหนใจเย็นนะเจ้าแมวเหล็กอย่ารีบตีป้อมใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรอ Moon Operator ก่อนเอาเร็วโอ้ Moon Operator มันจะเป็นลำแสงพุ่งขึ้นมาเว้ย ได้ตั๋วแมวมาหนึ่งโอ้โหต่อไปเป็นด่าน11ดาวให้ Cat Eye Legend 3เชื่อในผมศรัทธาในตัวผม ผมนั้นไม่เคยจะหลอกทุกคนงงงงงง แย่แล้วทุกคนเจออุ๋งอุ๋งแดงเอ้าเจอฮิปโปเทวดาแล้วเจอจิงโจ้ดำถามจริงจะเอาอะไรไปชนะวะเนี่ย Oh my god Oh my god Oh my god โอ้โห ด่าน11ดาวอย่างตึงเจออาคุด้วยโอเคเชื่อมั่นในผมศรัทธาในผมผมนั้นจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอย่างแน่นอนงงงงงจริงเหรอนุช ไม่รู้อะไปเร็วแมวรถไฟแคนไปแมวเหล็กไปสำหรับซาโตรุจะยังไม่ปล่อยแล้วกันปล่อยไปก็เสียดายอะปั๊บไปเลย unit 08ซาโตรุจะเอาไว้ปล่อยตอนสู้กับกอริลล่าอากูแล้วก็นีโอไปหนึ่งทีปั๊บแคนไปใจเย็นๆ ปั๊บปั๊บรถไฟพุ่งใส่จิงโจ้ดีมากแคนไปแมวกระดองไปมาลิมาลิโอเคสวยเอาแหละต้อง save การเงินแล้วตอนเนี้ย ปั๊บชินจิไปแมวเหล็กไปแมวรถไฟไป คาโอรุไป ไม่นะไม่นะมาลิไป ซาโตรุไป แมวรถไฟนิโอไปหนึ่งทีสวยแมวเหล็กไปชินจิไปแมวรถไฟไปแคนไปเฮ้ยแล้วทำไมมันดันมาขนาดนี้วะเนี่ยเอ้าแล้วอุ๋งอุ๋งแดงมาเพิ่มอีกเอ้ามันจะวนลูปอย่างนี้เหรอแตกบอกเลยว่าแตกแตกแน่นอน โอเคไม่สู้ต่อพอไปเล่นด่านอื่นดีกว่าสำหรับ Moon Operator เนี่ยราคาพอๆกับแคสลี่อะแต่ว่าคุณภาพนี่ต่างกันลิบลับเลย Moon Operator ทำได้แค่ slow ซอมบี้กับสีแดง เฮ้ย เอาจริงดิกาโฮกนุชเปิดได้เกลือบูดอะนุชโอ้โหแล้วหมีกาโฮกแม่งตบบ้านผม Moon Operator เดินไปข้างหน้าแล้วน่าแล้ว Moon Operator ก็แตก แคสลี่โดนตบตั้งหลายดอกยังไม่ตายเลยมันเป็นตัวกากใช่ไหมเนี่ยถ้าราคาสักประมาณ 2-3 พันเงี้ยโอเคน่าใช้อยู่ตอนนี้ราคา 4,800 นี่ราคามันเท่ากับตัว tier S แล้วนะเนี่ยกาโฮกเหม็นเกลือโว้ยอย่ามาอยู่ใกล้ฉันนะ กาโฮกอาเฮือ ได้กินเกลือถึงก็ไปสวรรค์เลย Moon Operator มาอีกรอบหนึ่งสัมผัสถึงความโหดไม่ได้เลย ซอมบี้ระบาดกันอีกรอบหนึ่งกระด่านดาวอังคารปล่อยพี่โมฮอคไปก่อน ตามไปด้วยแคนแคน แคนแคน800ผมยังรู้สึกว่ามีค่ากว่า Moon Operator Moon Operator Moon Operator เอาเดี๋ยวแมวตันแมวตันแมวกูตัน <laughs> โอเคแคนปะ อย่าปล่อยตัวมั่วซั่วเว้ย มาแล้ว Moon Operator ดูความโหดของ Moon Op จะได้โชว์โหดไหมเนี่ย รายงานจักรพรรดินี3สำหรับด่านนี้นั้นจะเป็นด่าน9ดาวที่จะให้วิตามินเมียวสังเกตที่สัญลักษณ์แบบนี้เว้ยสัญลักษณ์แบบนี้คือเจอตัวอาคุให้ทุกคนใส่ Moon Operator หรือว่า nerf Moon มาได้เลยเพราะว่ามันไม่ช่วยอะไรอยู่แล้ว 1,500 กระป๋องมันเสียดายกว่าเติมเงินอีกคือเติมเงินอะโอเคเติมปุ๊บก็เสียเงินเจ็บกระเป๋าแต่ว่าฟาร์มอาหารแมวมาเองอะเสียเวลาแบบความทุ่มเทแบบฟาร์มมา 1,500 กระป๋องอะ ใช้เวลาตั้งนานเรามาเปิดได้แบบ Moon Operator nerf Moon กากๆจริงๆอาจจะไม่กากก็ได้แต่ว่าใจผมมันผิดหวังไปแล้วไง มันก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นโยไปหนึ่งทีเฉลิมฉลองให้กับความผิดหวัง ดู Moon Operator เป็นไงเรายิงไปแล้วก็แตกอย่างไว อะไรของมันวะเนี่ย มาเร็วอามาเทระสุดูอามาเทระสุผมยิงไว้บอกเลยยิงเจ็บทุกสียกเว้นสีขาวอามาเทระสุผู้ปลุกพลังแล้วอามาเทระสุผมยืนด้านหลังอย่างดีนะได้จ่าย damage แรงๆมาแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่รอยแยกต่างมิติแล้วเอาละผมกำลังจะได้ไปต่างโลกเฮ้ยเดี๋ยวดูก่อนมีรถบรรทุกมาอยู่แถวบ้านกูหรือเปล่าภูเขาไฟจินโฟสำหรับด่านต่อไปจะเป็นด่าน10ดาว ซึ่งน่าจะ เจอตัวเบฮิมอสสีดำเชื่อผมมาล่ะสัญชาตญาณหรือว่า sense ในตัวผมน่ะมันกำลังล่ำร้องเจอโดโดสีดำแน่นอนเอาตัวไม่โดนพิษไปเชื่อผมดิ ตัวเบฮิมอสถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีตัวตี wave นะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดก็แปลว่ามันมีตัวตี wave ตะลึงตึงโป๊ะ
ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อไม่มีเว้ยเป็นผีเสื้อเอเลี่ยนเว้ยไอ้เจ้ามนุษย์เซนเทอร์
บ้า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 นะ ไม่เจอตัวสีดำเหรอเนี่ย นี่ไงเราโดโดดำผมบอกแล้วคือผมก็ดูแบบด่านเก่าๆมาไงก็ดูว่าตัวไหนยังไม่ออกซึ่งผมก็เห็นว่าโดโดดำยังไม่ออก
โอ้โหมนุษย์ genius
บอกเลยจังหวะนี้ไม่แตกอย่างแน่นอนแต่ว่าเจ๊ผมอาจจะแตกได้ถ้าเจ๊ผมโดนโดโดดำตี แล้วเรียบร้อยนะเจ๊ผมก็แตกไปตามระเบียบมาหลายครั้งแล้วนะไม่เจอหน้าระเบียบสักที
ไอ้มนุษย์หัวจุยเล่นมุกอะไร
บ้านะเฮดิสผมแตกไปแล้วพอรับไม่ได้กับมุกไขว่คว้าถ้าเคลียร์โดโดดำได้ก็น่าจะจบแล้วเพราะว่าปลาเทวดาไม่เท่าไหร่หรอกงั้นก็ปล่อยไซบอกไปรัวๆแมวเหล็กไปแคนไปแมวหัวล้านไปไม่ได้แล้วเฮ้ยตอนแรกจะชนะแล้วทำไมอยู่ดีๆมาแพ้วะเฮ้ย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 แมวเหล็กแมวเหล็กแมวเหล็ก โอเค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 การเงินไม่ค่อยดีบ้าละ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 กับแตกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวเหล็กไปวูน่าจะชนะมาแพ้เฉยเลย โอ้บอลเลือดเหลือ 7% โมฮอคตัวเดียวก็ได้เว้ยผีเสื้อก็ดันมาไม่ได้อยู่ ไซเบอร์แคทตัวที่2แล้วก็ตีไม่โดนด้วยถ้าไม่ตายอัญเชิญไซเบอร์แคทไซเบอร์แคทตัวที่3รอเงินเต็มปล่อยเฮดิส เจมิตามะ แคสลี่ เกรเบียล เรียบร้อยทุกตัวไปลุยได้ ปล่อยแมวรถไฟไปนีโอไปหนึ่งทีประมาณนี้เลย ตอนนี้การเงินมีอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าเว้ย ปล่อยทุกตัวที่ปล่อยได้ไปเลยไปช่วยกันรับตีน damage พิษจากโดโดสีดำ แมวรถไฟพุ่งปาได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ มีตัวรับตีน2ตัวแคนแคนไปซูโม่ไปนีโอไปหนึ่งที แมวรถไฟไปเร็วๆโอเค จังหวะนี้โดโดดำเริ่มกระเด็นไปแล้วเว้ยเจมิตามาผมจังหวะนี้ยังไม่แตกนะ แต่ว่าโดนโดโดตบไปหลายทีแล้วนะ เจใกล้จะแตกเต็มที่แล้วเจครับอย่าแตกนะเจ ผมเชื่อมั่นในตัวเจเฮือเจผมแตกไปเรียบร้อยนะ แมวรถไฟพุ่งไปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วโดโดแม่งเลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ยฆ่าไม่ตาย บ้าบอ แต่ว่าเฮดิสยืนรับตีนแข็งๆไปนะนีโอไปหนึ่งทีเฮดิสแตกไปนะ ตัวที่2แต่ดูทรงรอบนี้แล้วค่อนข้างจะดี ทุกตัวสามารถยืนได้แล้วเรียบร้อยนะเคลียร์โดโดดำไม่ได้ปล่อยเกเบี้ยวไปนะ
ป้า ป้า นุชขอโทษ คืนดีกันนะ
ไม่ว้ยฉันไม่คืนดีกับแก แกจงแตกตายไปซะ ได้ศิลาฟ้ามา